กันที่มาที่ไป
ครับจริงๆที่มาที่ไปเรื่องของ MOU ครั้งนี้นะครับคือเป้าหมายหลักเลยคือของศูนย์ KPS นะครับแล้วก็โรงพยาบาลในเครือของเกษมราษฎร์นะครับเราอยากยกระดับนะครับมาตรฐานศัลยกรรมความงามในเมืองไทยนะครับให้เข้าสู่ระดับสากลมากขึ้นนะครับแล้วเราก็ต้องการสร้างบรรทัดฐานที่เป็นมาตรฐานของศัลยแพทย์ในเมืองไทยจริงๆเนาะถ้าเราสังเกตเห็นว่าศัลยกรรมความงามไม่ว่าจะคลินิกหรือว่า สถาบันทั่วๆไปเนี่ยเราจะเจอว่าแต่ละคนก็ทำศัลยกรรมได้ผ่าตัดได้แต่เราไม่เคยมีบรรทัดฐานว่าอะไรคือความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้เนี่ยเราคนผู้รับบริการส่วนใหญ่เนี่ยต้องการความปลอดภัยเป็นหลักต้องการความสวยแบบธรรมชาตินะครับเราจึง มีความร่วมมือกันในครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับที่ให้ทางของเกาหลีนะครับ KCCS เข้ามานะครับเพื่อสร้างบรรทัดฐานในเรื่องของแพทย์นะครับทำการผ่าตัดเราจะต้องมีแพทย์ที่ผ่าตัดในศูนย์ของเรานะครับผ่าน Qualify ทั้งหมด ในเรื่องของหัตถการนั้นๆจากประเทศเกาหลีนะครับรวมถึงเทคโนโลยีแล้วก็ ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ได้รับมาตรฐานนะครับก็จะนำตรงเข้ามาจากเกาหลีเลยเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นได้เลยว่า มาตรฐานของเราเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับรวมไปถึงศูนย์ KPS ของเราเนี่ยก็อยู่ในเครือของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับซึ่งเป็นเครือที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าได้รับมาตรฐานแล้วก็มีระดับเรื่องของ JCI นะครับที่มารับรองมาตรฐานตรงนี้อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของความงามเรามี KCCS ที่มารองรับมาตรฐานนะครับในเรื่องของโรงพยาบาลเรามีความปลอดภัยในระดับ JCI มารองรับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกได้เลยว่า ศูนย์ศัลยกรรมความงามของเราณตอนนี้นะครับอาจจะได้มาตรฐานที่ อาจจะอันดับต้นๆของประเทศไทยได้เลยครับ
พี่พีค่ะความร่วมมือกันในครั้งนี้ถือว่าในอนาคตเกษมราษฎร์สามารถเป็นฮับในเรื่องของการศัลยกรรมที่แบบว่าถ้าเกิดใครมาไทยต้องมาที่เกษมราษฎร์เลยไหมคะ
คือเป้าหมายของเราอ่ะผมคิดว่าการร่วมมือในวันนี้เป้าหมายของเราเป็นแบบนั้นอยู่แล้วครับก็คือเราอยากเป็นผู้นำเรื่องศัลยกรรมความงามนะครับต้องบอกว่าจริงๆ Key Success ของการทำศัลยกรรมพลาสติกศัลยกรรมความงามหรือตลาดความงามในประเทศไทยเนี่ยผมว่าคน gen ที่เป็นลูกค้าเราเนี่ยก็คืออย่างที่บอกครับ major ก็คือ gen ที่อายุยังไม่เกิน40เนาะทีนี้ผมว่าจุดที่เขามองเนี่ยหนึ่งคือเรื่องความสวยงามที่อาจารย์โน้ตพูดการร่วมมือกับทาง KCCS วันนี้ครับที่เป็นสมาคมความงามของเกาหลีเนี่ยแพทย์ศัลยกรรมเนี่ยครับผมว่ามันตอบโจทย์คือเขาอาจจะมีบางอย่างที่เก่งกว่าเราต้องยอมรับ ผมเข้าใจว่าบางอย่างแพทย์ไทยก็เก่งกว่านะครับในบางหัตถการแต่ว่าในเรื่องที่เขาเก่งกว่าผมว่าเราได้ transfer ตัว know how ซึ่งกันและกันแล้วเราสามารถตอบโจทย์ตลาดในความต้องการที่ทุกวันเนี่ยเวลาคนอยากทำศัลยกรรมเขาก็มี2 choice เนาะว่าทำในประเทศไทยหรือไปเกาหลีดีแต่ถ้าสมมติว่าเราร่วมมือกับทางแพทย์เกาหลีแล้วเราสามารถทำให้มาตรฐานเราเนี่ยไม่ได้ต่างกันผมคิดว่าเขาเลือกโรงพยาบาลเราได้แบบมั่นใจแน่นอนครับเรื่องที่2แบบที่บอกคือผมคิดว่าเรื่องความปลอดภัยอย่างที่อาจารย์โน้ตว่าไปแล้วคือโรงพยาบาลที่เราเปิดเนี่ยเราได้มาตรฐาน ผมคิดว่ามาตรฐานรับรองที่สูงที่สุดของโรงพยาบาลแล้วนะครับคือ JCI ตอนนี้ที่ worldwide มากที่สุด ซึ่งทุกสาขาที่เปิดก็มี JCI ครับ แล้วสาขาที่จะเปิดต่อไปถึงไม่ได้รับการรับรอง JCI แต่เราก็มี AHA เนาะซึ่งเป็นการรับรองมาตรฐานโรงพยาบาลของประเทศไทยเองครับ อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการฟื้นตัวคือหลังจากที่ผ่าตัดเสร็จอะในความรู้สึกผมคือทุกคนได้ถูกดูแลโดยทีมแพทย์สหวิชาชีพ เราจะไม่มีปัญหาเรื่อง complication แน่นอนครับคือมั่นใจได้ ผมว่า 3 อย่างนี้มันเป็นตัวที่สามารถตอบโจทย์กับความต้องการลูกค้าในปัจจุบันได้ แล้วเราสามารถขยายตลาดของทางเกษมราษฎร์พลาสติกเซอร์เจอรี่เองได้ครับ
ในส่วนของคุณแก้มบุ๋มอะคะกับการเป็นพรีเซนเตอร์และครั้งนี้ได้มีการเซ็น MOU เรารู้สึกไงบ้าง
ก็ มันถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับKPS นะคะแล้วก็ ดีใจค่ะแล้วก็รู้สึกว่าแบบ คือถึงแบบว่าอาจจะเป็นปีที่2หรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือคุณหมอก็คือ ทำอยู่ในวงการนี้ในการความงามมานานมากแล้วเงี้ยหลายต่อหลายคนก็คือผ่านมือคุณหมอมาหมดแล้วอะไรเงี้ยหนูคือหนึ่งในนั้น นั่นแหละ เลยเหรอใช่ไหม อ๋อนั่นแหละค่ะก็มั่นใจค่ะแล้วก็อยากให้ทุกคนรอดูค่ะว่าโปรเจกต์ต่อไปจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวประทับใจยังไงบ้างอะ
ประทับใจไงบ้างจริงๆชอบค่ะอย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าตอนเข้าไปคุยกับคุณหมอหรือว่าปรึกษาต่างๆอะไรเงี้ยตั้งแต่ก่อนเป็นพรีเซนเตอร์อีกอะไรเงี้ยก็คือคุณหมอให้คำแนะนำที่ดีมากอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็บอกกับว่าน้องๆรอบข้างเราก็คือคุณหมอก็เป็นคนดูแลอะไรเงี้ยแล้วก็พอเราเห็นน้องเราสวยเงี้ยเราก็รู้สึกโอ๊ยมั่นใจในคุณหมอมากขึ้นอะไรเงี้ย
ค่ะ สุดท้ายให้คุณหมอฝาก
ครับก็อยากจะฝากนะครับทุกคนเรื่องของความงามนะครับในเมืองไทยณปัจจุบันนะครับค่อนข้างแพร่หลายมากขึ้นนะครับเป็นที่ยอมรับมากขึ้นทุกเพศทุกวัยนะครับแต่อย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือมาตรฐานนะครับความปลอดภัยของตัวผู้รับบริการเองนะครับผมอยากให้ทุกคนตระหนักนะครับว่าความปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับรวมไปถึงความสวยความงามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การเข้ารับบริการนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานประกอบการพยาบาลที่ไหนก็ตามนะครับต้องมีมาตรฐานนะครับในเรื่องของสถานประกอบการรวมไปถึงนะครับศัลยแพทย์นะครับที่ทำการผ่าตัดก็ต้องมีมาตรฐานแล้วก็สามารถตรวจสอบได้นะครับสุดท้ายแล้วถ้าอยู่ในมาตรฐานอยู่ในความปลอดภัยนะครับ ตัวผู้รับบริการเองก็สามารถสวยได้อย่างที่ต้องการแล้วก็ ประทับใจแล้วก็น่าจะบอกต่อกันได้ง่ายๆแน่นอนครับ
พี่พีทค่ะสุดท้ายอยากให้พี่พีทช่วยย้ำเลยค่ะว่าตอนนี้คือสามารถสวยได้ที่เมืองไทยแล้วไม่ต้องบินไกลไปถึงเกาหลี
ก็จริงๆใครมีปัญหากังวลบางเรื่องที่ไม่มั่นใจอะครับก็มาติดต่อที่เกษมราษฎร์พลาสติกเซอร์เจอรี่ได้นะครับก็ปัจจุบันก็มี2สาขาก็คือที่โรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลรัตนาธิเบศร์นะครับแล้วก็โรงพยาบาลเกษมราษฎร์รามคำแหงครับก็คือเรามีทั้งฝั่งตะวันตกและตะวันออกเลยครับก็ถ้ายังไม่รู้ว่าจะพบแพทย์ท่านไหนถามหาหมอโน้ตก่อนเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ ติดตามได้ที่ไหนบ้างคะ มีช่องทางการติดตาม
ก็จริงๆของเราเนี่ยก็มีช่องทางหลักของทางโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อยู่แล้วนะครับสามารถเข้าไปติดตามได้แล้วเราก็มีช่องทางของทางเกษมราษฎร์พลาสติกเซอร์เจอรี่เองด้วยนะครับคือพิมพ์ใน Google ก็ขึ้นเลยครับ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ insert หน่อยครับ